ถึงวันที่ 10เนาะ จัดรายการถึงวันที่ 10 ใช่ไหม16เหรอ16 ธันวา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าสวัสดีค่ะ วันนี้พามา ช็อปนะคะที่ ลานโปรโมชั่นแบรนด์เนมค่ะ นี่ มาเลยคุณลูกค้าใครอยากจะช็อปวันนี้พามาดูแบรนด์ Mc Jeans จัดรายการลดนะย้ำนะคุณลูกค้าสูงสุด 70% เลยไม่ว่าจะเป็นกางเกงยีนนะคะเสื้อยืดเสื้อเชิ้ตแขนสั้นแขนยาวนะคะ จะพาคุณลูกค้าชมทุกช็อตเลยทุกมุมเลยวันนี้เริ่มต้นที่มุมแรกนะคะกางเกงยีนทั้งของคุณผู้หญิงของคุณผู้ชายมีทุกทรงวันนี้ Mc Jeans ลดเหลือนะคะตัวเลขข้างหน้าเลยแดงๆเลยคุณลูกค้า695 บาทเท่านั้นจ้าทั้งของคุณผู้หญิงและของคุณผู้ชายนะคะราคาป้ายก็หลักพันนะจ๊ะ ให้ดูก่อนนี่ ราคาป้ายจริงๆของเขาเลยนะนี่คุณลูกค้านี่เลยค่ะ คุณภาพหลักพันวันนี้ขาย695กับ Mc Jeans ตัวแรกเลยจ้านี่จะเห็นไหมเนี่ยสักครู่นะคะ695ทั้งหมดนะจ๊ะตรงนี้ ที่โชว์นะ ตัวแรกค่ะคุณลูกค้าอันนี้เป็นทรงบอยนะคะทรงบอยกางเกงผู้หญิงเป็นทรงบอยทรงบอยก็ประมาณว่าข้างบนพองๆข้างล่างแบบว่าเดฟๆนะคะนี่ประมาณนั้นเหมือนประมาณว่าคุณผู้หญิงเขาเรียกอะไรนะขโมยกางเกงของคุณผู้ชายมาใส่อะไรประมาณนี้ ทรงบอย695เนื้อผ้าดีมากจ้าเดี๋ยวยืดให้ดูเป็นผ้ายืดนะคุณลูกค้านี่ยืดนิดๆยืดนิดๆยืดนิดๆทรงบอยผ้านิ่มคุณลูกค้าตัวที่โชว์จะเอว27นะคะใครสนใจคุณลูกค้ามาช็อปกันทรงแรกจ้ะ695ทุกตัวนะคุณลูกค้าขออนุญาตไปเร็วจ้า ต่อนะคะ นี่ อันนี้เป็นทรงเดฟค่ะทรงเดฟคุณลูกค้าเป็น สีดำไม่เข้มมากแต่งซีดๆนะคะที่ตรงเข่า สีไม่เข้มมากเดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงจะได้ เห็นไหมเนาะ โอเคค่ะประมาณนี้เดฟจ้ะคุณลูกค้า ตัวนี้ก็เหมือนกันจ้ะคุณลูกค้าเป็นผ้ายืดเดฟผ้ายืดผ้าดีมากยืดกำลังพอดีคุณลูกค้าผ้าเบาผ้าสบาย นิ่มด้วยยืดด้วยนิ่มด้วยยืดด้วยนะตัวนี้ของผู้หญิงสีดำล้วนมีไหมรอสักครู่ค่ะอ่ะ695ไปต่อจ้ะขอบคุณสำหรับคำถามนะ โอ้ย ของผู้หญิงสีดำล้วนนี้จ้ามานี่ อันนี้เอวต่ำใช่ไหมช่วยหน่อย เอวต่ำมีแต่เอวต่ำโอเคดำล้วนเป็นเอวต่ำจากคุณลูกค้าเอวต่ำนะคะนี่เดฟเอวต่ำ695เช่นเดียวกันค่ะของคุณผู้หญิงนะคะ695สีดำล้วนเห็นทรงไหมเนาะนี่เดฟประมาณนี้จ้ะ ขออนุญาตดูข้างหลังนะคะข้างหลังก็ดำล้วนค่ะมีโลโก้แม็กตรงนี้นะนี่แม็กเลดี้เป็นป้ายหนังให้เลยโอ้โหสวยมาก695คุณลูกค้าราคาป้ายนี่เลย1790ค่ะขออนุญาตดูเนื้อผ้านะ ตัวนี้จะไม่ค่อยยืดเท่าไหร่คุณลูกค้าไม่ค่อยยืดเยอะเป็นออกแนวคอตตอนมากกว่า นะคะ695บาทค่ะไปต่อค่ะ
น้าจะเข้า
ขออนุญาตโชว์เป็นสีอ่อนบ้าง
ตอนไหน เข้าไปตอนไหน
ของคุณผู้หญิงก่อนนะสีอ่อนนะคะนี่ เป็นเดฟเป็นยีนผ้าบางค่ะรวมตัวนี้ผ้าบางมาก เป็นยีนที่ผ้าบางมาก นี่คุณลูกค้าเห็นความบางของผ้านะ บางมากเพราะฉะนั้นใครไม่ คือรู้สึกว่าใส่ยีนแล้วร้อนตัวนี้ไม่เป็นปัญหาค่ะเพราะผ้าเขาบางแล้วก็ยืดพอดีไม่ยืดมากคุณลูกค้า695บาทค่ะตัวนี้ สวยนะเนี่ย เป็นสีฟ้าอ่อนผ้ายืดนิดๆคุณลูกค้ายืดด้วยบางด้วย695บาทค่ะนี่ ไปต่อนะคะ อันนี้เป็นแบบของผู้หญิงขาเดฟเหมือนกันแต่ว่าเป็นสีดำไม่เข้มมากแล้วก็มีแต่งขาดเป็นระยะระยะด้านหน้านะคะ ด้านหลังนะคุณลูกค้านี่ก็มีแต่งขาดเหมือนกันแล้วก็ช่วงข้อพับก็จะมีแต่งลายลูกเล่นตรงนี้นะคะเป็นริ้วให้แล้วก็มีแต่งซี่จางๆตรงปลายขานะคะ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันจากปกติ 1,895 เหลือ 695 จ้าวันนี้ Mc Jeans ดำล้วนของผู้หญิง
บนหรือว่าอะไรหนู
ไม่ผ้ามันต่างกันใช่ไหม ผู้ชายใช่ไหม ต่อค่ะขออนุญาตโชว์ดำล้วนของผู้ชายนะคะ ผ้าจะหนากว่าของคุณผู้หญิงนะคะเป็นประมาณแบบยืดนิดๆคุณลูกค้าไม่ยืดเยอะจ้ะดำล้วนของคุณผู้ชายตัวนี้ก็695บาทเป็นทรงขากระบอกเล็กค่ะขากระบอกเล็กคุณลูกค้า ดำล้วน695บาทมีป้ายแม็กให้ตรงนี้จ้าสวยๆนี่695ค่ะ ต่อนะคะ ปรับโหมดเป็นของคุณผู้ชายแล้วนะคะ อันนี้เป็นประมาณว่าดำแต่งซีดค่ะคุณลูกค้าดำแต่งซีดกับ Mc Jeans ตัวนี้สวยมากคุณลูกค้าสีดำแบบซีดนิดๆ มีป้ายแม็ก ประมาณนี้ป้ายหนังนี่ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวให้ดูสีใกล้ๆสีเขาจะเป็นประมาณนี้เลยคุณลูกค้ากระเป๋าสองข้างประมาณนี้เอ้ยอันนี้ก็สวยอีกแล้ว นี่จ้ะกระดุมนะจ๊ะ กระบอกเล็กจ้ะคุณลูกค้า
ยังไม่เจอของเล่น
695 บาทจ้า ของคุณผู้ชายแล้วนะคะ คุณลูกค้าอย่าเพิ่งไปไหนนะเดี๋ยวมีโชว์เสื้อยืดเสื้อเชิ้ตสวยๆทั้งนั้นเลยเสื้อเชิ้ตแขนยาววันนี้300 บาทอย่าเพิ่งไปดูกันไปก่อน จัดรายการปีละครั้งนะคะคุณลูกค้า ต่อนะจ๊ะอันนี้สีอะไรเนี่ย สีดำออกน้ำเงินนิดๆบอกยากจังเลยสีนี้ โอเคประมาณนี้อันนี้เป็นกระบอกใหญ่นะคะคุณลูกค้าของคุณผู้ชายค่ะกระบอกใหญ่ค่ะ ใบหนังตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะนี่695 บาทเช่นเดียวกันจ้ะปะพอแล้วนะกางเกงยีน ไปต่อที่
แล้วฟัน
เสื้อยืดดีกว่ามีเสื้อยืดมีฮู้ดนะคะ
ไม่ให้
เสื้อยืดหรือเชิ้ตก่อนดีเอาเชิ้ตก่อนดีกว่า
ไม่
วันนี้เชิ้ตสวยมากขออนุญาตโชว์เชิ้ตก่อนนะคะเชิ้ต นี่มุมนี้เลยคุณลูกค้า300 บาทจากเสื้อเชิ้ต สีมี ในเรามีแบบอยู่ใช่ไหมโอเค ชายเนาะ ยิงเหรอ ยิงทั้งหมดเลยเหรอ อ๋อเหรออ่ะเชิ้ตผู้หญิงค่ะนี่300 บาทจ้า แป๊บหนึ่งนะคะหามุมก่อน300 บาทจ้าคุณลูกค้ากล้อง อันนี้จะปักโลโก้แม็กให้แบบพิเศษเลยคุณลูกค้าเป็นแม็กลายไทยนะเนี่ย300 บาทคุณลูกค้าราคาปกตินี่เลย 1,200 1,295 วันนี้ขาย300เชิ้ตผู้หญิงจ้าตัวแรกเป็นฟ้าอ่อนๆนะคุณลูกค้าไม่ใช่ฟ้าดิน้ำเงินแล้วมั้ง ไปต่อจ้า มีหลายสีนะ ขอเลือกสีก่อนอ่ะสีเนื้อดีกว่านี่สีเนื้อ ใส่แล้วดูหรูหรา สีเนื้อจ้านี่300 บาทจ้ะคุณลูกค้า จริงๆตัวนี้สวย ขอโชว์ตัวนี้หน่อย สีดำแล้วมีแบบจุดๆทั้งตัวเลยแบบนี้เลยสวยมาก ทรงสวยนะคุณลูกค้าเสื้อเชิ้ต Mc Jeans ไปต่อนะคุณลูกค้า ประมาณนี้จ้ะเสื้อเชิ้ต300 บาทแล้วเดี๋ยวพาไปดูในส่วนของยืดดีกว่า ไปเช็คเสื้อยืด เสื้อยืดวันนี้เริ่มต้น
250
250มุมนี้เนาะ
จากราวนี้ทุกตัวเลย
มาเสื้อยืดบ้าง250 บาทคุณลูกค้า ขอจับผ้าก่อนนะ ผ้านิ่มนิ่มด้วยหนาด้วยเนาะ จับผ้า step การซื้อของเนาะจับผ้าแล้วเราก็จะเช็คราคา ราคา795 บาทวันนี้เหลือ250นะคุณลูกค้า250 บาททุกตัวเลยมา ผ้านิ่มค่ะคนขายรับประกันอยู่ตรงนี้เลยนะไม่หลอกคุณลูกค้า <laughs> ต่อมามาเลือกแบบนะสีดำผ่านไปจ้ะมาสีน้ำตาล250 บาทยาวๆเลยคุณลูกค้า ใครชอบยังไงแวะมาช็อปนะคะน้ำตาลลายม้าจ้าเป็นคอกลมทั้งหมดนะคุณลูกค้า นี่ดูผ้าเขานะดูความผิวของผ้านะ250 บาทคุณลูกค้า250 บาทหรือจะเป็นแบบลายอย่างนี้ก็ได้นี่250 บาทตัวที่โชว์มีทุกไซส์นะคุณลูกค้าอันนี้เป็นไซส์ใหญ่เลยนะคะ XL ค่ะเป็นแบบลายขวางก็มีลายริ้วนะ ลายริ้ววันนี้มีกี่สีเนี่ย250 บาท ขอไปเร็วนะคุณลูกค้าจะได้ชมเยอะๆไม่เบื่อด้วย250 บาทจ้า โชว์ของผู้หญิงบ้างนี่ ม่วงสวยๆเลยตัวนี้ ก็250 บาทผ้านิ่มมากคุณลูกค้าข้างหลังไม่มีโลโก้นะคะมีเฉพาะด้านหน้าดูความนิ่มของผ้านี่250 บาทคุณลูกค้า ขอพับแล้วกัน โอ้โหเป็นไงลายกุหลาบ ลายกุหลาบสวยๆเรื่องผ้าคุณลูกค้าไม่ต้องกังวลนะ แบรนด์ Mc Jeans ไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะจ๊ะนี่ ลายม้านะอันนี้สีเทาเป็นลายม้าจ้ะ โอเคจบเสื้อยืดนะประมาณนี้ก่อน พาไปดูในส่วนของแจ็คเก็ตก่อนดีกว่าอยากโชว์แจ็คเก็ตวันนี้แจ็คเก็ตยีน วันนี้ขาย 995 ถูกมากแจ็คเก็ตยีนอยากโชว์ อันนี้3ตัวรวมกัน เฉพาะแจ็คเก็ตนะคุณลูกค้านี่แจ็คเก็ต995ส่วนเชิ้ตตัวข้างในนี้จะ495นะคะนี่เป็นผ้า cotton เชิ้ตข้างในแล้วก็เสื้อยืดตัวนี้ก็จะอยู่ที่
295
295อันนี้เซ็ตแบบจับ match ให้ดูเท่ๆเนาะ
1 2 3 4 1 2
ใส่3ตัวไปเลยหน้าหนาว
3 1 2 3 4 5 6 7 8 9
จังมีคนใส่จริงๆ
ใช่ไหมเออเท่เท่เท่อันนี้ชอบชอบใครอยากได้แบบนี้ก็มาเหมายกเซตเลยนะอ่ะขออนุญาตโชว์แจ็คเก็ตนะคะคุณลูกค้าแจ็คเก็ต
1 2 3
Mc Jeans วันนี้เรามี 4แบบเนาะ
สวัสดีครับท่านลูกค้านะครับที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
อ่ะ 995 ทั้งหมดเลยนะคะป๋าจอยมาแล้ว
ขอเรียนเชิญนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับ
ตีกันแล้วเรา
Taweekit Supercenter นะครับโดยเฉพาะ
นี่เลยจ้าสวยๆคุณลูกค้าแจ็คเก็ตคอจีน
สินค้านะครับที่จัดรายการนะครับก็จะเป็นรองเท้า
มีเป็นตรงนี้จะเป็นซิปนะคะนี่
เซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ
เป็นซิปคุณลูกค้ากระเป๋าสองข้างนะคะแล้วก็มีแ
ใส่แล้วเบานะครับรองเท้าเซนโซ่นิ่มทนทานนะครับและจัดรายการจนถึงวันที่
ต่งเย็บตรงนี้สวยๆเลย โหสุดยอดเลยแจ็คเก็ตตัวนี้ ขาย 995 คุณลูกค้าเป็นแจ็คเก็ตแบบซิปนะ
10 ธันวานี้
ผ่านผ่านผ่าน ใครชอบคุณลูกค้า ราคาปกติ
ถึงวันที่ 10 ธันวานี้นะครับถ้าอดหมดแล้วหมดเลยนะครับเชิญนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับ
2,300นะคะ 2,300วันนี้เหลือ 995 บาทแจ็คเก็ตจ้าสวัสดีค่ะมิสเตอร์จิมมี่สวัสดีค่ะ
มีรองเท้า คัชชูรองเท้าแตะนะครับส้นสูงส้นต่ำชอบส้นแบบไหนลูกค้าเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับเริ่มต้นคู่ละ 200 บาทเท่านั้นนะครับ200 300 นะครับ 250 350 450นะครับในราคาพันกว่าบาทนะครับ
ไปต่อนะแจ็คเก็ตวันนี้ แม่ นี่ตัวถัดมานี่แจ็คเก็ตผู้หญิงเนาะ เป็นโลโก้แม็กยีนตรงหน้าอก มีกระเป๋าให้สองข้างนะคะ สีสวยนะคุณลูกค้าสีเข้มๆแบบนี้เลย
เชิญนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับรองเทา
995 บาท้จ้า ใครจะรับคุณลูกค้าแวะมานะใครที่ชื่นชอบในส่วนของการใส่เสื้อแจ็คเก็ต
แฟชั่นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับใส่แล้วเบานะครับรองเท้าเซนโซ่นิ่มทนทานนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับเชิญนะครับโอกาสที่สวยงามมาถึงแล้วนะครับรองเท้าเซนโซ่
แล้วก็ตัวสุดท้ายสีนี้แหละใครๆก็ใส่เนาะ สีอะไรเนี่ย คนใส่เยอะเนาะแจ็คเก็ตสีนี้เห็นบ่อยเห็นบ่อย
รองเท้าแฟชั่นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ
995 ใครไม่อยากตกเทรนด์ตัวนี้รับไปเลยใส่ได้
200 บาท 250 350 450
ตลอดเนาะไม่มีตกยุคทุกสมัยใส่ได้หมดแจ็คเก็ตยีนนะจ๊ะ
550 650 บาทเท่านั้นนะครับ
995 คุณลูกค้า
ชอบราคาไหนท่านลูกค้าเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับรองเท้าเซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่นนะครับรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับใส่แล้วก็เบานะครับนิ่มทนทานนะครับนั่นก็คือเซนโซ่นะครับมีส้นสูง
ไปต่อค่ะ ขออนุญาตโชว์เป็นเชิ้ตแขนสั้นต่อ
ส้นต่ำนะครับถูกๆนะครับทั้งหมดรายการนี้ที่วันเดอร์แพงนะครับ
อันนี้ 495 เท่าไหร่
เราขายคู่ละ200 บาทเท่านั้นนะครับเชิญได้เลยก่อนนะครับรองเท้าเซนโซ่นะครับ
แต่ราคาเดียวเนาะ เชิ้ตหญิงชาย เชิ้ตหญิงชายคุณลูกค้า
รองเท้าแฟชั่นนะครับรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ
495 ทั้งหมดจ้ะเชิ้
เชิญเลยนะครับโอกาสที่สวยงามนะครับมี
ตหญิงชายฮะ
2 ตัว 900
ทั้งส้นสูงส้นต่ำนะครับ
สองตัวให้ 900 ด้วยโอ้โหอ่ะ
รองเท้าผู้ชายก็ 300 รองเท้าแตะนะครับ 300บาทเท่านั้นเย็บด้วยมือนะครับ
ซื้อคู่จ่ายเพียง 900 นะเชิ้ตหญิงชาย อันนี้ของผู้หญิงก่อนนะ ของผู้หญิงนะคุณลูกค้าอ่ะ
เชิญนะครับท่านลูกค้านะครับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับขอเรียนเชิญนะครับ
495 เอา2 ตัว 900 คุณลูกค้า
ที่ลานโปรโมชั่นนะครับ Taweekit Supercenter นะครับ
ตัวนี้มีดาวปักดาวข้างหลังด้วยนี่
ท่านชอบใจของเซนโซ่นะช้าอดหมดแล้วหมดเลยนะครับรองเท้าเซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับโอกาสที่สวยงามมาถึงแล้วนะครับรองเท้าเซนโซ่นะครับ
เชิ้ตผู้หญิงค่ะ 495คุณลูกค้ามีปักโลโก้แม็กตรงกระเป๋านะคะแล้วก็
รองเท้าแฟชั่นนะครับ
ตัวนี้ข้างหลังมีปักลาย
รองเท้าเพื่อสุขภาพนะครั เชิญเลยนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับ Taweekit
ปักลาย เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้านบนนะคุณลูกค้านี่
Supercenter นะครับ
มีปักลายให้ด้วย
โอกาสที่สวยงามนะหรือจะเป็นรองเท้า
495 บาทค่ะ
ฟีวูดก็เหมือนกันนะครับลด
แล้วก็เดี๋ยวขอโชว์เป็นเชิ้ตแขนสั้นของผู้ชายบ้างนี่
50% นะครับของฟีวูดไปจนถึง 70% นะครับรองเท้า
จับคู่ก็ได้นะของคุณผู้หญิง1ตัวของคุณผู้ชาย1ตัวก็ได้ 2 ตัว 900 บาทพอวันนี้
คัชชูนะครับ 895 บาทนะครับแต่ราคาพันกว่าบาทนะครับเชิญเลยครับ
นี่เชิ้ตลายทหารแขนยาว
ที่ลานโปรโมชั่นนะครับ Taweekit Supercenter ครับ
มาแล้วจ้านี่
เราจะเป็นรองเท้าเซนโซ่นะครับเช่านะครับรองเท้าเซนโซ่รองเท้าแฟชั่นรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับใส่แล้วกระเป๋านะครับรองเท้าเซนโซ่นิ่ม
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง ทหารสีฟ้าค่ะ
ทนทานนะครับเชิญนะครับ
495 นะคะหรือว่าจะเป็นนี่เลยสีดำ
โอกาสที่สวยงามมาถึงแล้วครับเซนโซ่นะครับ เราจะรายการมาถึงวันที่
เชิ้ตสีดำก็มี
10 ตุลานี้นะครับเชิญได้มาก่อนนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับ Taweekit Supercenter ครับรองเท้าแฟชั่นนะครับรองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับเชิญเลยนะครับ
495 ค่ะคุณลูกค้า เดี๋ยวให้ดูสีนะทรงประมาณนี้นี่สีคุณลูกค้านี่
โอกาสที่สวยงามมาถึงแล้วนะเราจะรายการมาถึงวันที่
เชิ้ตไปแล้ว
10 ธันวานี้นะครับ
นะคะแล้วก็
เชิญเลยนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับเหลืออีก12วันก็หมดรายการนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่นนะครับรองเท้า
ปิดท้ายด้วย แจ็คเก็ตดีกว่าเอ้ยเขาเรียกอะไรนี่แจ็คเก็ตเสื้อฮูด ฮูดแม็กยีนวันนี้ก็ขาย 995 บาท
เพื่อสุขภาพนะครับเชิญเลยนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับ
ฮูดแม็กยีนวันนี้ก็ขาย 995ตัวแรกเลยคุณลูกค้าสีฟ้าค่ะ
Taweekit Supercenter นะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับ
สีฟ้าแต่งแถบน้ำเงิน เป็นฮูดนะคุณลูกค้านี่ปักโลโก้แม็กให้
เชิญได้ดูก่อนนะครับรองเท้าเซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่น
แต่งแถบสวยๆตรงนี้ค่ะน้ำเงินตัดขาว
รองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับหรือจะเป็นรองเท้าฟีวูดก็เหมือนกันนะครับของฟีวูดลด
995 บาทคุณลูกค้านี่ฮูดข้างหลัง
50% นะครับรองเท้าคัชชูนะครับไปจนถึง
สีเหลืองก็มี ขออนุญาตโชว์สีนะคะนี่
70% นะครับแต่ราคาพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาทก็มีนะครับเราขายเพียง
995 บาท
895บาทเท่านั้นนะครับเชิญได้ดูก่อนนะครับท่านชอบใจของ
ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ นี่มีโลโก้แม็กตรงฮูด
ฟีวูดนะครับรองเท้าพี่ผู้ชายนะครับรองเท้าคัชชูนะครับไม่ควรพลาดโอกาสนะโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับรองเท้าแฟชั่นนะครับสวยๆงามๆนะ
995 จ้านี่ ตัวนี้จะลด 50% นะคะ สีเทาก็มาจ้ะ
เซนโซ่นะครับรองเท้า เพื่อสุขภาพนะครับใส่แล้วก็เบานะครับนิ่มทนทานนะครับ
ตัวนี้สวยตรงซิปนะคุณลูกค้าซิปเขาเป็นแบบว่า
นั่นก็คือเซนโซ่นะครับเชิญได้ดูก่อนนะชอบคู่แบบไหนเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับ
เป็นซิปซ่อนนะเป็นซิปซ่อน แล้วก็เป็นโลโก้ Mc Jeans ตลอดทางเลยแบบนี้เลย
200 บาทนะครับ คู่ละ200 บาท 250 นะครับ
แล้วก็มีโลโก้แม็กด้วยกระเป๋าสองข้างนะคะ
350 490 650 บาทนะครับ
แขนเป็นแขนจ้ำนะคะนี่ แบบนี้เลยแล้วก็แต่งคาดที่แขนด้วย
มี 5-6 ราคานะครับราคาก็200
ข้างหลังก็เป็น
บาทเท่านั้นนะครับเริ่มต้นถูกนะครับเชิญเลยนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่นนะครับเซนโซ่ใส่แล้วเบานะครับรองเท้าเซนโซ่นิ่มทนทานนะครับนั่นก็คือเซนโซ่นะครับเชิญได้ดูก่อนนะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับเชิญครับท่านลูกค้านะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับเหลืออีกเพียง12วันนะครับวันที่10 ธันวานี้นะครับก็หมดรายการแล้วนะถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ
โล่งๆนะไม่มีอะไรประมาณนี้ค่ะตัวนี้ 995 บาทจ้า ตัวนี้ก็สวย 995คุณลูกค้า 995 บาท Mc Jeans จ้า
เชิญเลยนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับ Taweekit
ตัวนี้ซิป เก๋มากซิปเป็นสีทองเลยคุณลูกค้า
ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับรองเท้า
ซิปเป็นสีทองนี
เซนโซ่นะครับรองเท้าแฟ่ชั่น
สวยๆแบบนี้เลย
รองเท้าเพื่อสุขภาพนะครับ
โอ้โหเป็นตัวเสื้อจะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็
เชิญได้ดูก่อนนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับ
แขนจะเป็นแขนแบบ
โอกาสที่สวยงามมาถึงแล้วนะครับเซนโซ่นะครับรองเท้าแฟชั่น
ไม่ดำนะน้ำเงินเข้มหรือดำเนี่ย
รองเท้ เพื่อสุขภาพนะครับ
ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้า ข้างหลังก็มีโลโก้แม็กให้ด้วยตัวนี้
200 บาทเท่านั้นนะครับเริ่มต้นโอ้โหนะคู่ละ 200 บาทมันมีส้นสูง
ปัก เป็นปักลาย Mc Jeans ข้างหลังให้สวยๆเลยคุณลูกค้าเอวเป็นเอวจัมนะคะแขนจัมนะคะนี่
ส้นต่ำนะท่านลูกค้าชอบส้นแบบไหนเลือกซื้อเลือกดูได้นะครับเชิญเลยนะครับ ที่ลานโปรโมชั่นนะครับธุรกิจ
995 จ้า
ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับท่านชอบใจของเซนโซ่นะครับเชิญนะครับส้นสูงส้นต่ำนะครับมีหลายรูปแบบนะรองเท้าเซนโซ่นะครับใส่แล้วก็เบานะครับนิ่มทนทานนะครับนั่นก็คือเซนโซ่นะครับ
ก็จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า
เชิญเลยนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับธุรกิจ
ไลฟ์สดสุดในส่วนของสินค้า Mc Jeans จัดรายการ 70% ยังไงคุณลูกค้า
ซูเปอร์เซ็นเตอร์นะครับ โอกาสที่สวยงามจะถึงแล้วจะปล่อยให้หลุดลอยไปนะครับถ้าหมด
ที่สนใจนะคะชื่นชอบในส่วนของการใส่สินค้านะคะจากแบรนด์ Mc Jeans วันนี้
หมดแล้วก็หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแม็กยีนนะครับ สุภาพสตรีนะครับท่านผู้ชายนะครับกางเกงยีนแม็กนะครับผู้หญิงใส่สวยนะครับกางเกงยีนแม็กนะผู้ชายก็ใส่เท่นะครับ
ลดราคาให้คุณลูกค้าอยู่ตรงนี้นะคะที่ลานโปรโมชั่นแบรนด์เนม ของทางห้าง Taweekit นะคะยังไงก็อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้งกันนะคะก็
เชิญนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับในราคา
รับรองว่าสินค้าทุกตัวราคาพิเศษไม่มีผิดหวังแน่นอนค่ะวันนี้ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์
1,395 บาทขายเพียง 695 บาทเท่านั้นกางเกงยีนนะครับเชิญเลยนะครับกางเกงยีนนะครับท่านถูกท่านประหยัดไม่จะเป็นเสื้อ
รอบเช้านะคะเจอกันใหม่ รอบบ่ายนะคะ แล้วก็รอบเย็นอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับรอบนี้ลาไปก่อนยังไงคุณลูกค้าที่สนใจแล้วไม่มีโอกาสได้มาช็อปที่หน้าร้านก็สามารถช็อป
ยืดนะครับ 250 บาทเท่านั้นนะครับโดยเฉพาะ เสื้อ ซักทิปนะครับจากราคา 1,000 กว่าบาทท่านขายเพียง 995 บาทนะครับ
ผ่านทาง ช่องทาง Messenger ได้นะคะหรือว่า
เชิญนะครับท่านลูกค้าครับท่านชอบใจแม็กยีนนะครับที่ลานโปรโมชั่นนะครับธุรกิจซูเปอร์เตอร์ลด
มาเลือกซื้อสินค้าที่หน้าร้านก็ได้ค่ะขอบพระคุณคุณลูกค้าที่ติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
50% นะครับกางเกงยีนแม็กไปจนถึง